ใครช่วยแม่ได้บ้างนะนี่ของพี่นะหองหอมแม่แไปไหนอ่ะเออไปตามหาแม่กันได้แม่ครับแม่ครับแม่อยู่ไหนเอแม่ครับอยู่นี่เอง ะมะนี่เด็กๆช่วยแม่หน่อยได้ไหมจ๊ะได้ค่ะเอ้ oh. uh huh. แม่ทำอะไรอยู่ครับเนี่ยแม่ทำบ้านสามชั้นอยู่ไงชั้นแรกชั้นสองและชั้นสามว้าวต้องออกมาใหญ่มากแน่ได้เวลาดูแล้ว เพิ่มได้ครับสวัสดีครับเราต้องการ น,นะเจ๋งฉันแรกพร้อมไหมโอ้ยยังครับมันจะต้องออกมาดีแน่ฉันแรกเสร็จแล้วครับ oh, yeah. โอ้เย้โอ้ยทำได้ดีทำได้ดี <c oughs> เร็วเข้านิกกี้ <c oughs> ูงกว่าแม่อีกนะเย้ม <Yeah! S 1> ิกกี้เห็นวนลานบ้างไหมจ๊ะอ๋อนี่ไงวลานจบได้แล้วชั้นแรกเสร็จแล้วชั้นสองเสร็จแล้วชั้นสามยังไม่เสร็จเร็วเข้ามิกกี้มาทำงานต่อได oh, <yeah. S 1> ้เร็วเข้าเร็วเข้าหยุดโอ้ชั้นสามจะต้องเจ๋งมากแนะ่ ของเราเสร็จแล้วเ <Yeah! S 1> ด็กๆแม่จะเข้าไปแล้วนะแม่ขอชั้นสามอมขาชั้นสองได้จ้ะ <are> ผมชอบชั้นสอง แม่อยู่ตรงนี้โอ,โอเคเราต้องมีเฟอร์นิเจอร์นะเดี๋ยวผมโทรให้พวกเขามาส่งเองขางผมด้วยสวัสดีครับรถร้รร<ด>อง่ายเฟอร์นิเจอร์โอเคครับ <S <s Okay. ยินดีต้อนรับสู่ห้องของผม <ว pore! S 1> ผมมีทีวีด้วยนะผมชอบห้องของผมเด็กๆััล,ลานินกกี้ยินดีต้อนรับสู่ห้องของแม่จ้ะแจ๋งชอบไหมชอบครับแม่ก็ชอบ วิวสวยดีนะชอบไหมจ๊ะชอบครับเจ๋งเร็วเข้าเด็กๆอ้าวยูฮูว้าวเร็วเข้ายูฮู